ก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับคนที่ตื่นเช้านะ <laughs> อ่ะก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับ คอนเทนต์7บาปนะครับเรียกว่าอาทิตย์นี้นี่อัปเดตน้อยจนไม่มีหลอดอัปเดตด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ อ่ะก็ตัวเฟสก็จะเข้าอาทิตย์หน้านะครับถ้าเกิด ไม่โดน collabo แย่งนะ <laughs> อ่ะประมาณนั้นนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ออฟรองของอุปกรณ์ละกันนะครับเพราะว่า ทำออฟหลัก แนะนำอุปกรณ์มาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยได้แตะเรื่องออฟรองเท่าไหร่เลยก็เลยคิดว่าทำไว้สักหน่อยละกันนะครับเผื่อมีคนมาถามเนาะว่า ออฟรองเนี่ยใช้อะไรบ้างใช้อะไรดีนะครับนะก็วันนี้ก็จะแนะนำนะครับคือไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะครับคือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็ออฟรองก็ใช้ตามออฟหลักแค่นั้นเลยนะครับก็จบละนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูในเรื่องของออฟรองของอุปกรณ์กันเลยแล้วกันนะครับนะตัวแรกก็จะเป็นเกลด้านะครับเพราะว่าเกลด้าเนี่ย ใช้เลือดในการโจมตีเนาะถ้าอ่านจาก skill นะครับสร้าง damage นะครับจากพลังชีวิตสูงสุดเนาะ ก็แน่นอนว่าจะเป็นเซตเลือดนะครับแต่ว่า passive ของเกลด้าเนี่ย บอกว่าเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องนะครับเผ่าปีศาจเนี่ย 30% จาก อัตราฟื้นตัวของตัวเองนะครับผมนะ ก็อัตราฟื้นตัวนะครับ อันนี้มีมานี่ 54% ตรงนี้นะครับนี่ นะ แล้วกดออกทำไม <laughs> นี่นะครับ เซตที่ผมใส่ก็จะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับส่วนออฟรองเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมก็ใส่เป็น ออฟหลักหมดเลยนะครับนะแต่ทีนี้นะครับ ใครจะใส่เป็นอัตราฟื้นตัวอันหนึ่งหรือว่า พลังชีวิตก็ได้เนาะ ตรงนี้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวที่เล่นมาเนี่ยพลังชีวิตดีกว่านะครับประมาณนั้นเนาะมันก็จะมีตัวละครแบบนี้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับนะ ทีนี้เรามาเริ่มเข้าหัวข้อกันเลยแล้วกันนะครับนะ ถ้าถามว่า ออฟรองเนี่ยถ้าใช้ตามออฟหลักแล้วมันดียังไงนะครับก็คือพวกออฟรองพวกนี้ถ้าเราใช้ตามออฟหลักเนี่ย อย่างแรกที่มันจะส่งผลก็คือพลัง ID ไม่ใช่พลัง ID <laughs> พลังต่อสู้นะครับนะไม่ว่าจะเป็น PVP Arena หรืออะไรต่างๆก็ตามที่ต้องใช้พลังต่อสู้นะครับในการ เล่นเนาะอย่าง ด่านนี้กำหนดว่า 500,000 นะครับนะแล้วเราไม่พอนะครับเราก็มารีออฟรองเป็นออฟหลักเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับนะ ในอันนี้ก็เป็นส่วนของออฟรองที่เป็น option เดียวกับ option หลักนะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีใช้ไม่กี่ option นะครับผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนน่าจะใช้เป็นออฟตามออฟหลักกันซะส่วนใหญ่นะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีบางกรณีเนาะที่ เราเนี่ย อาจจะใช้ออฟอื่นนะครับมา อัตราฟื้นตัวเนี่ยก็เอาไปใช้คู่กับเกลได้อย่างที่บอกนะครับอัตราฟื้นฟูอันนี้เอาไปใช้กับพิวเนาะ แล้วก็ดูดเลือดนะครับน่าจะไม่มีใครใช้แล้วเพราะว่า ตอนนี้มันก็ดูดเลือดกันแรงอยู่แล้วนะครับ พวกตัว damage เงี้ยนะครับนะทีนี้มันก็จะมีบางกรณีบางตัวนะครับ ที่ใช้พลังป้องกันเนาะในการทำ damage นะครับผม อย่างเบลเดอร์นะครับเบลเดอร์ก็ สร้าง damage จากพลังป้องกันนะครับนี่อันนี้เนาะ นี่สร้าง damage 180% ของพลังป้องกันเนาะ ทีนี้เนี่ย เบลเดอร์ก็จะเป็นตัวที่ใส่เซตป้องกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมี เซตรองที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเซตตรงกลางเนี่ยเป็นเซตป้องกันอยู่แล้ว ส่วนเซตบนเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นอัตราคีหรือว่า damage คีก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเลือกเซตที่ไม่ใช่เซตหลักเนี่ยมันก็จะไม่ได้เพิ่มระดับพลัง ต่อสู้เนาะ มันก็จะไปเพิ่มค่าต่างๆแทนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความพอใจของตัวเรามากกว่าว่า เราอยากใส่อะไรนะครับ ถ้าเกิดใส่ cri damage หรือว่า damage cri แล้ว มันไม่โอเคก็กลับมาใส่โจมตีเหมือนเดิมก็ได้นะใส่เป็นออฟหลักนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าผมน่าจะอธิบายเข้าใจเนาะไม่น่างงนะครับนะคิดว่าหลายๆคนที่เล่นมานานน่าจะเข้าใจกันแล้วล่ะ ก็ส่วนตัวที่ ผมแนะนำจริงๆก็คงจะเป็น ตามออฟหลักนะครับออฟรองอะนะ ส่วน บางตัวก็อาจจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าหลายๆตัวก็น่าจะ fix ตามออฟหลักแหละนะครับนะอย่าง บางตัวถ้า ดัตเบ็ดอย่างเงี้ยใครออฟหลักของเซตโจมตีอะเซต2เซตแรกนะครับอาจจะใส่เป็น damage cri หรือว่าอัตรา cri ก็ได้เนาะอันนี้นะครับ แล้วแต่ว่า ความพึงพอใจของตัวเลขที่ทุกคนอยากได้แล้วกันเนาะส่วนตัวผมก็ใช้เป็นตามออฟหลักแหละก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเผื่อไว้นะครับเผื่อ มีคนถามว่าออฟรองเนี่ยควรใช้อะไรนะครับ เพราะว่า ผม ถ้าให้อธิบายเป็นตัวหนังสือเนี่ยมัน อาจจะซับซ้อนนิดนึงก็เลยคิดว่าทำคลิปอธิบายไว้หน่อยแล้วกันนะครับนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ อธิบายไปแล้วจะงงกว่าเดิมหรือ ก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้เจอกันอีกทีตอนอัปเดต วันพุธนะครับ แล้วก็น่าจะยิงยาว นะ ส่วนตัวก็ขอดูก่อนแล้วกันนะว่าตัวเฟสที่กำลังจะมาเนี่ยตัวอะไรนะครับ นะก็ถ้า arena ไม่เปลี่ยนมากผมอาจจะไม่ได้เปิดนะครับอาจจะข้ามไปรอ collab ตอนเดือน4นะครับเดือนเมษาเนาะ คิดว่าน่าจะเข้าช่วงเดือน4ปลายเดือน4ต้นเดือน5ประมาณนั้นนะครับ ถ้ารีบหน่อยก็น่าจะช่วงกลางเดือน4เลยนะ ก็ใครที่ เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าอยากรอตัว collab ก็ดองเพชรรอไว้ได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตัว เฟสอ่ะมันอยู่1เดือนนะครับ นะถ้าเกิดตัวที่เข้าล่าสุดเนี่ยตัวที่กำลังจะเข้าเนี่ย แล้วยังตัดสินใจว่าขอดูตัวละคร เดือนเมษาก่อนเนี่ยมันก็ยังได้อยู่เพราะว่ามันอยู่ น่าจะอยู่ถึงอัปเดตสิ้นเดือนสุดท้ายเลยนะครับพวกตัวเฟสอ่ะเพราะว่าขั้นต่ำมันก็อยู่เดือนนึงนะครับนะมีเวลาตัดสินใจกันประมาณเดือนนึงนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ